สวัสดีครับทุกคน Trafalgar D. Water Law ชายผู้มีสมญานามว่าศัลยแพทย์แห่งความตาย เขาคือหนึ่งในยุคสมัยที่เลวร้ายที่สุด และกลุ่มความลับสำคัญที่รัฐบาลโลกหวาดกลัว วันนี้เราจะมาเจาะลึกทุกมิติของเขาครับ และหากชอบคลิปนี้หรืออยากสนับสนุนเพิ่มเติม กด Super Thanks ให้เราได้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนครับ ในโลกอันกว้างใหญ่ของวันพีซมีโจรสลัดไม่กี่คนที่สร้างแรงสั่นสะเทือนได้เทียบเท่ากับลอ ชายผู้เป็นทั้งนักวางกลยุทธ์ผู้เยือกเย็น กัปตันกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดและหนึ่งในสมาชิกของยุคสมัยที่เลวร้ายที่สุด การปรากฏตัวของเขาได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อดุลอำนาจของโลกอย่างมหาศาล เขาคือผู้มีบทบาทสำคัญในการมีส่วนร่วมในศึกที่โค่นล้มจักรพรรดิโจรสลัด และยังเป็นผู้สืบทอดเจตจำนงแห่งดี อันลึกลับ ที่ทำให้ชะตากรรมของเขาผูกติดกับปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกวันพีซ สมญานาม ศัลยแพทย์แห่งความตาย Surgeon of Death ไม่ได้เป็นเพียงแค่ฉายาที่น่าเกรงขาม แต่มันคือบทสรุปตัวตนของเขาอย่างสมบูรณ์แบบ มันสะท้อนถึงอดีตอันแสนโหดร้ายที่พรากทุกสิ่งทุกอย่างไปจากเขา พลังจากผลปีศาจโอเปโอเปะที่สามารถชำแหละและรักษาได้ดั่งใจนึก และแนวทางการดำเนินงานที่พร้อมจะทำทุกวิถีทางเพื่อบรรลุเป้าหมาย เรื่องราวของลอจึงเปรียบเสมือนมหากาพย์แห่งการต่อสู้ดิ้นรน ระหว่างความปรารถนาที่จะแก้แค้นหนี้ชีวิตที่ต้องชดใช้ และการแสวงหาความจริงที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งผูกพันอยู่กับสายเลือดของเขา เส้นทางของลอถูกขีดเขียนด้วยค่าหัวที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างก้าวกระโดด จาก สองร้อย ล้านเบรีก่อน Time Skip สู่ สี่ร้อยสี่สิบ ล้านเบรี ก่อนที่จะเข้ารับตำแหน่งเจ็ดเทพโจรสลัด ซึ่งได้มาจากการส่งหัวใจของโจรสลัด หนึ่งร้อย ดวงให้กับรัฐบาลโลก การที่ค่าหัวถูกแช่แข็ง คือเครื่องหมายของการแทรกซึมเข้าไปในระบบอย่างมีกลยุทธ์ ก่อนจะพุ่งขึ้นเป็น ห้าร้อย ล้านเบรี หลังจบศึกเดรสโรซาซึ่งเป็นการประกาศตนเป็นศัตรูกับรัฐบาลโลกอย่างเต็มตัว และตอกย้ำสถานะด้วยค่าหัว สามพัน ล้านเบรี หลังจบศึกวาโนะซึ่งเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเขาคือหนึ่งในบุคคลที่อันตรายที่สุดในโลก เพื่อที่จะเข้าใจตัวตนของลออย่างถ่องแท้ เราต้องย้อนกลับไปยังจุดเริ่มต้นอันโหดร้ายที่เฟลแวนซ์หรือที่รู้จักกันในนาม White City เมืองที่เคยงดงามและมั่งคั่งจากแร่ตะกั่วอำพัน แต่เบื้องหลังความเจริญนั้น คือความลับอันดำมืดที่รัฐบาลโลกและราชวงศ์เลือกที่จะปกปิด แร่ชนิดนี้เป็นพิษร้ายแรงที่ค่อยๆสะสมในร่างกาย และส่งต่อไปยังรุ่นสู่รุ่น การกระทำอันเห็นแก่ตัวนี้ได้หว่านเมล็ดพันธุ์แห่งโศกนาฏกรรม และปลูกฝังความไม่ไว้วางใจต่อผู้มีอำนาจเข้าไปในจิตใจของลอตั้งแต่เยาว์วัย เมื่อผลกระทบของพิษปรากฏเด่นชัดในรุ่นของลอ ประชาชนเริ่มล้มป่วยด้วยโรคตะกั่วอัมพันธ์ แม้โรคนี้จะไม่ติดต่อ แต่โลกภายนอกที่ถูกป้อนข้อมูลบิดเบือน กลับเชื่อว่ามันคือโรคระบาดร้ายแรงนำไปสู่การกักกันเมืองอย่างโหดเหี้ยม และจบลงด้วยการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ลอ เด็กน้อยที่กำลังฝึกฝนเป็นแพทย์ ต้องเผชิญหน้ากับการล่มสลายของทุกสิ่ง เขาต้องทนดูครอบครัว เพื่อน และแม่ชีผู้เป็นที่รักถูกทหารสังหารอย่างเลือดเย็นต่อหน้าต่อตา ประสบการณ์ที่น่าสยดสยองนี้ได้พรากศรัทธาทุกอย่างไปจากเขา และทิ้งไว้เพียงความปรารถนาที่จะทำลายโลกทั้งใบ ในห้วงเวลาที่มืดมนที่สุดของชีวิตลอ ชายคนหนึ่งได้ปรากฏตัวขึ้น และเปลี่ยนชะตากรรมของเขาไปตลอดกาล นั่นคือดองกี้โฮเต้ โรซินันเต้ หรือที่เรารู้จักกันในนามโคราซอน ตอนแรกโคราซอนแสร้งทำเป็นคนซุ่มซ่าม และเกลียดเด็กเพื่อผลักไสลอออกจากอิทธิพลของโดฟลามิงโก แต่เมื่อเขาได้ยินชื่อเต็มของลอ และพบว่ามีตัวอักษร D อยู่ในนั้น ภารกิจของเขาจึงเปลี่ยนไป เขาลักพาตัวลอออกจากแฟมิลี่และเริ่มต้นการเดินทางอันยาวนาน เพื่อตามหาวิธีรักษาโรคตะกั่วอัมพันธ์ให้กับเด็กชายผู้สิ้นหวังคนนี้ เมื่อหนทางอื่นตีบตัน โคราซอน
วางแผนขโมยผลโอเปะโอเปะ
ซึ่งเป็นความหวังสุดท้าย แม้จะชิงผลปีศาจมาได้สำเร็จ แต่เขาก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส
ในวาระสุดท้ายของชีวิต
เขาบังคับให้ลอกินผลปีศาจเข้าไป และใช้พลังจาก
และใช้พลังจากผลนางินางิหรือผลเงียบ
สร้างอาณาเขตแห่งความเงียบขึ้นมารอบตัวลอ เพื่อกลบเสียงร้องไห้ของเขาไม่ให้โดฟลามิงโกได้ยิน โคราซอนสิ้นใจลงพร้อมกับรอยยิ้ม และคำพูดที่บอกกับลอล่า ตอนนี้นายเป็นอิสระแล้ว การเสียสละครั้งนี้ได้มอบเป้าหมายใหม่ที่อยู่เหนือการทำลายล้างให้กับลอ นั่นคือการมีชีวิตอยู่อย่างอิสระ ลอเป็นหนึ่งในตัวละครที่มีรูปแบบการต่อสู้ที่ซับซ้อนและมีเอกลักษณ์ที่สุด พลังของเขามาจากผลปีศาจสายพารามิเซีย
ผลโอเปโอเป
หรือผลผ่าตัด
ที่มอบความสามารถในการสร้างอาณาเขตทรงกลมที่เรียกว่า
รูม ซึ่งภายในนั้นเขามีอำนาจควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นการสลับตำแหน่งวัตถุด้วย Shambles หรือการตัดแยกชิ้นส่วนศัตรูโดยไม่ทำให้ถึงแก่ชีวิตด้วย Amputate อย่างไรก็ตาม การใช้พลังนี้ต้องแลกมาด้วยพละกำลังและพลังชีวิตของเขาเอง ซึ่งเป็นจุดอ่อนสำคัญที่ศัตรูสามารถใช้ประโยชน์ได้ นอกจากกระบวนท่าพื้นฐาน ลอยังสามารถประยุกต์ใช้พลังในการโจมตีได้อย่างหลากหลายและรุนแรง ไม่ว่าจะเป็น Gamma Knife ที่สร้างใบมีดพลังงานเพื่อทำลายอวัยวะภายในโดยตรง หรือ Counter Shock ที่ปล่อยคลื่นไฟฟ้าแรงสูงในระยะประชิด โดยทุกสิ่งนี้เขามักจะใช้ร่วมกับดาบต้องสาปเล่มใหญ่ที่มีชื่อว่าคิโคคุ แปลว่าเสียงร่ำไรของปีศาจ ดาบเล่มนี้ทำหน้าที่เปรียบเสมือนมีดผ่าตัดหลักที่เขาใช้ร่วมกับพลังในการตัดเชิงพื้นที่ทำให้การโจมตีของเขาทั้งแม่นยำและอันตรายถึงขีดสุด
พลังขั้นสูงสุดของผลโอเปโอเปได้ถูกเปิดเผยออกมาในระหว่างการต่อสู้กับบิ๊กมัม
นั่นคือพลังแห่งการตื่น Awakening และเหตุผลที่ผลปีศาจนี้ถูกขนานนามว่าเป็นผลปีศาจขั้นสุดยอด ก็เพราะมันมีศักยภาพที่จะมอบชีวิตอมตะให้กับผู้อื่นได้ ผ่านเทคนิคที่เรียกว่าผ่าตัดอมตะ Perennial Youth Operation ซึ่งต้องแลกด้วยชีวิตของผู้ใช้เอง แม้ว่าในเรื่องราวยังไม่เคยมีใครใช้ความสามารถนี้จริงก็ตาม เส้นทางของลอหลัง Time Skip
เริ่มต้นอย่างน่าทึ่งที่พังฮาซาร์ด
ที่ซึ่งเขาดำรงตำแหน่งเจ็ดเทพโจรสลัด และได้เสนอตัวเป็นพันธมิตรกับลูฟี่
เป้าหมายที่เปิดเผยคือการโค่นล้มจักรพรรดิไคโด
แต่แท้จริงแล้วมันเป็นเพียงก้าวแรกของแผนการใหญ่ในการทำลายแหล่งผลิตผลปีศาจเทียม สมาย
เพื่อล่อให้ไคโด
หันความโกรธเกรี้ยวไปที่ดองกี้โฮเต้โดฟลามิงโกซึ่งเป็นเป้าหมายการล้างแค้นที่แท้จริงของเขา ภารกิจนี้ได้นำพาทุกคนไปสู่เดรสโรซาอาณาจักรของโดฟลามิงโก
และเป็นจุดสูงสุดของภารกิจที่เขารอคอยมานานถึง สิบสาม ปีเต็ม
อย่างไรก็ตาม เมื่อต้องเผชิญหน้ากับโดฟลามิงโกโดยตรง ความเยือกเย็นในฐานะนักวางกลยุทธ์ของลอก็พังทลายลง เขาถูกครอบงำด้วยอารมณ์และความแค้น ตกเป็นเหยื่อของคำเย้าเย้ยและพ่ายแพ้ในที่สุด จุดนี้เองที่แสดงให้เห็นว่า
แผนการที่พิถีพิถันที่สุด
ก็ไร้ความหมายหากปราศจากพลังแห่งเจตจำนง และเป็นมังกี้ดีลูฟี่ที่ได้แรงผลักดันจากมิตรภาพ เป็นผู้ที่เข้ามาเป็นพายุทำลายเป้าหมายให้สิ้นซาก และทำให้ความปรารถนาตลอดชีวิตของลอเป็นจริง การแลกเปลี่ยนระหว่างชีวิตที่ลอเคยมอบให้ และความฝันที่ลูฟี่ทำให้สำเร็จ ได้สร้างสายสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกว่าพันธมิตรธรรมดา ในศึกที่วาโนะบทบาทของลอได้ยกระดับขึ้นอย่างก้าวกระโดด เขาเข้าร่วมกับเหล่าซูเปอร์โนวาในการต่อสู้กับสองจักรพรรดิ
ก่อนจะลงเอยด้วยการเผชิญหน้ากับบิ๊กมัมร่วมกับ
ยูสตัสคิด แม้จะเป็นคู่แข่งที่ไม่เต็มใจและมีนิสัยต่างกันสุดขั้ว แต่สถานการณ์ก็บังคับให้พวกเขาต้องร่วมมือกัน เพื่อต่อสู้กับศัตรูที่แข็งแกร่งเกินกว่าจะรับมือคนเดียวได้ การต่อสู้ครั้งนี้ผลักดันให้ทั้งคู่ต้องก้าวข้ามขีดจำกัด และปลุกพลังที่แท้จริงของผลปีศาจออกมา เพื่อสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับโลกโจรสลัด
ชัยชนะเหนือจักรพรรดิบิ๊กมัม
ไม่ได้ถูกตัดสินด้วยฮาคิหรือพลังกาย แต่มาจากความอดทนทางยุทธศาสตร์ และความเชี่ยวชาญในการใช้ผลปีศาจที่ตื่นขึ้น
พลังของลอคือตัวแก้ทางที่สมบูรณ์แบบสำหรับผิวหนังเหล็กของบิ๊กมัม
เพราะมันโจมตีจากภายในโดยไม่สนใจความทนทานภายนอก ชัยชนะครั้งนี้จึงเป็นการตอกย้ำว่าคนรุ่นใหม่สามารถเอาชนะคนรุ่นเก่าได้ โดยการใช้จุดแข็งที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเอง และส่งผลให้ค่าหัวของเขาทะยานขึ้นสู่ สามพัน ล้านเบรี เทียบเท่ากับผู้ที่จะเป็นราชาโจรสลัดในอนาคต แต่ล่าสุดหลังจากออกจากวาโนะลอและลูกเรือก็ถูกซุ่มโจมตีโดยกลุ่มโจรสลัดหนวดดำ
และพ่ายแพ้จนต้องล่าถอย
โดยมีเบโปะช่วยชีวิตเอาไว้ ความพ่ายแพ้ครั้งนี้อาจดูน่าเศร้า แต่มันคือตัวเร่งปฏิกิริยาสำหรับบทต่อไปที่สำคัญที่สุด
เมื่อการล้างแค้นสิ้นสุดลง เป้าหมายของลอได้เปลี่ยนไปสู่การไขปริศนาแห่งศตวรรษที่ว่างเปล่า
และค้นหาความหมายของเจตจำนงแห่งดี คมมีดของเขาในตอนนี้ไม่ได้หันเข้าหาศัตรูอีกต่อไป แต่ได้หันเข้าหาหน้าประวัติศาสตร์ที่ถูกปิดบังไว้แล้วนั่นเอง และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของ Trafalgar D. Water Law ครับ ชายผู้มีชะตากรรมที่น่าติดตาม และเป็นกุญแจสำคัญของเรื่องราวในอนาคตอย่างแน่นอนครับ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการผจญภัย และเรื่องราวสุด Exclusive จากโลก One Piece ครับ และถ้าอยากสนับสนุนเพิ่มเติม สามารถกด Super Thanks ให้เราได้นะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนครับ